ลำยองผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศนะคะนำโดยนายวชิรเชษฐ์รุ่งธวัฒน์วงศ์สมรัตน์ ชวนสงวน
มหาวิทยาลัยสวีบางกอกทุกท่านจอด
ในพิธีเปิดโครงการ ในวันนี้ การจัดกิจกรรมปั่นครั้งนี้ ขอขอบพระคุณท่านสุนทรปานขันด้วย บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านสุนทร ปานขันทองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนายกเทศมนตรีตำบลเอกลักษณ์ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการปั่นรณรงค์ ลดพลังงานลดลดโลกร้อน ส่งเสริม ส่งเสริมสุขภาพและนี้เท่าที่ทราบนะครับเมื่อกี้ได้เดินพบปะนะครับก็ยังมีกับคณะกรรมการสมาคมกี่ฬาจักรยานจังหวัดจงประสบผลสำเร็จลุล่วงตามลดพลังงาน ลดโลกร้อนและขอ
นะครับผม
ไม่ต้องสูงเดี๋ยวบังหน้านะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ
ความปลอดภัย
ได้รถลำโพงมาแล้ว หน้าไปเลยครับ